สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ สวัสดีวันที่ สิบสี่ กุมภา วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าครับ ใส่เสื้อสีแดง สีสีแดงอองตองนะครับ มา วันวาเลนไทน์นะครับ เพื่อมาแสดงความรักครับ ความรักให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนอาจจะมีความสุขนะครับ ก็ตื่นแต่เช้านะครับ มาอวยพรให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ของพวกเรานะครับ ขอให้สมหวังในความรักนะครับทำสิ่งไหนก็ขอให้มันมีแต่ความรัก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 นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมอบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ก็มีแต่คำว่า รัก love love รักรักครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกอำเภอทุกจังหวัดครับ ทุกตำบลครับ ทุกหมู่บ้านเลยครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับวันวาเลนไทน์ครับ มอบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านทุกคนเนาะ ขอบคุณนะครับที่อยู่เคียงข้างเอกผู้บ่าวน่านมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมอบให้มีแต่คำว่า love love รักรักทุกคนเนาะ ก็ หนุ่มสาวนะครับ ก็จะมีความสุขในวันนี้นะครับ เป็นวัน วาเลนไทน์เนาะ เอกไม่มีดอกกุหลาบให้นะครับ มีแต่เสื้อสีแดงเพราะว่า จะเห็นข้างในหัวใจมันเป็นรูปสีแดงครับ นี่ครับเป็น สีแดงมอบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราเนาะ ก็ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ตื่นแต่เช้ามา อวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของเรานะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับสื่อความรัก ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความรักมีความรักนะครับเนาะวันนี้เป็นวัน วันดีครับวันดีวันดีวันดีนะครับ ตื่นแต่ตีสี่นะครับมาให้อวยพรให้กับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเนาะ ก็ สิ่งไหนที่ ดีก็ขอให้มันมากับความรักนะเนาะ ก็ใครใครที่เริ่มต้นสร้างรายได้จาก Facebook ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะเนาะ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน love love รักๆนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ขยันนะครับ เดี๋ยวก็สำเร็จเองนะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในวันวาเลนไทน์นะครับ ลงท้าย ให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ พวกเรา love love รักรัก กันตลอดไปนะครับนะ ก็ เพื่อนเป็นสิ่งที่ดีและมีความหมายต่อเราทุกคน โอเคครับ love love รักรักสวัสดีครับ